ป่วยเป็นโรคค่าใช้จ่ายสูงไม่ต้องกังวล แพงแค่ไหนสิทธิ์บัตรทอง สามสิบบาท ก็รักษาฟรี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ออกมาเน้นย้ำนะครับว่าผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองเนี่ยสามารถรักษาพยาบาลฟรีนะครับเขายกตัวอย่างนะครับโรคต่างๆที่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาได้นะครับแล้วก็รวมถึงการครอบคลุมการตรวจวินิจฉัยการรักษาโรคเวชภัณฑ์ยาอวัยวะเทียมอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะครับผู้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยระบบบัตรทองครอบคลุมการรักษาโรคที่มีค่าใช้จ่ายสูงด้วยนะครับรวมถึงโรคที่มีค่าใช้จ่ายใช้ราคาแพงใช้ราคาแพงโรคเรื้อรังเป็นจำนวนมากซึ่งก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เน้นย้ำนะครับว่าไม่ต้องไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับเรามาดูตัวอย่างโรคต่างๆที่ใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาได้นะครับก็คือ หนึ่ง โรคมะเร็ง สอง ผ่าตัดสมอง สาม โรคปอดระยะสุดท้าย สี่ การผ่าตัดรักษาข้อเข่าเสื่อม ห้า การปลูกถ่ายตับ หก โรคหลอดเลือดสมอง เจ็ด การปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต แปด ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เก้า การผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา สิบ โรคหายาก สิบเอ็ด โรคหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดชนิดเฉียบพลัน สวนหัวใจ การผ่าตัดหัวใจ การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ สิบสอง โรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย บำบัดทดแทนไต ปลูกถ่ายไต สิบสาม การรักษาเฉพาะโรคที่เกิดจากการดำน้ำ สิบสี่ การรักษาด้วยออกซิเจนความกดดันสูง และ สิบห้า โรคอื่นๆนะครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นที่สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับในการรักษาได้ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่คุณผู้ชมเจ็บป่วยเนี่ยท่านจะต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนเข้ารักษาที่สถานพยาบาลหน่วยบริการประจำได้ทันทีนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่ต่างพื้นที่เนี่ยก็สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลปฐมภูมิได้ทุกแห่งเลยนะครับกรณีที่เราเดินทางไปต่างพื้นที่ไปต่างจังหวัดเข้าได้ทุกโรงพยาบาลหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเข้ารักษาสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านได้เลยนะครับ